พี่น้องครับมากินข้าวนำยายแตวเด้อ ยายแตวก็เลยกินข้าวไปเฮ็ดบุญมาแล้ว เฮ็ดบุญมาแล้ว กำลังนั่งกินข้าว บอกหลานจำแก้วแก้วบักกอก แซ่บแซ่บเพิ่นว่า บ่แซ่บมึงเดี๋ยวใส่ผงชูรสซ้อนหนึ่งพุ่น บอกเขาว่าแซ่บแซ่บจำเพิ่นว่า เขาเป็นผู้เฮ็ดเนี่ย บ่แซ่บเจมมันสิเฮ็ดอยู่เนาะ
มากินเขา
คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ
อืม
บ่กินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวน้ำตาลขึ้นอย่างเงี้ย ลืมบอก หนึ่งปลาส้มหนึ่งผักพี่น้อง
อืม
อืม มาไม่เอ่ยจะกินไป ปลาส้มก็แซ่บ อืม <laughs> ลูกซ้ายมันจะแตวเหรอเบิ้ง อ่าพี่น้องกินข้าวกันเด้อมากินข้าวนำกัน พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ น้องๆได้หยังกินคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ บายบายจ้า
ฮะ
บาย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 เนี่ย
อ่ะ บายบาย <laughs>